สวัสดีครับ นะครับพบกันอีกครั้งนะครับ นะฮะสวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตาม ร้าน ส.นำชัยรุ่งเรืองรั้วสำเร็จรูปนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนี่แหละครับ นะฮะอยู่ที่บ้านเกษตรนะครับ งานที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นงาน กำแพงกันดินนะครับสูงอยู่ที่75เซนนะครับ แผ่น รั้วกันดินนะฮะจะเป็นแผ่นสั้นที่มีความยาว1.20 เมตร นะครับความสูงของแผ่นก็อยู่ที่25เซนนะครับที่ใส่ไป3แผ่นก็จะเป็น75เซนนะครับ ด้านล่างก็จะมีคานนะครับ มีคานรับ คานลัง เสานะครับ ดึงเสา ลังให้ยึดติดกันนะครับ ส่วนนี้ก็เพิ่งเทไป นะครับก็ รีวิวผลการทำงานของ ร้านมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่า มีขั้นตอนมีสเต็ปการทำงานยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวไปดูส่วนที่ดึงสเตย์กันนะครับ ก็จะมี ตรงส่วนที่เสายาวนี้นะครับ ผมก็จะฝากเหล็ก ในการดึงสเตย์นะครับ นะฮะ ที่เป็นท่อน ขวางอยู่นี่ก็เป็นสเตย์นะครับ นะฮะที่ แล้วก็จะมีเสาเข็มอีกต้นหนึ่งนะฮะลงไปในพื้น นะฮะที่บริเวณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ส่วนหนึ่งก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ก็รีวิวให้ท่านผู้ชม เห็น ผลงานของร้าน ส.นำชัยนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการ ตัดสินใจ ในการ ที่จะเลือก ให้ร้าน ส.นำชัย ไปทำ รั้วสำเร็จให้กับท่านนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ส.นำชัยรุ่งเรืองครับสวัสดีครับ